ผู้ชมครับสวัสดีครับ วันนี้ Pisit tv นะมาเจอ ร้านน้ำผลไม้ แล้วก็น้ำแข็งใสเกล็ดหิมะ นี่ครับร้านน่ารักอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เขามีที่นั่งนะ นี่อะไรน้ำแข็งใสตรงนี้ นี่ทางมา เส้นทางน่ารักทางเส้นทางน่ารักสวยงามนะครับ ตรงนี้ นี่เส้นทางมาครับ อันนี้ก็มาจากทางภูหวาย ทางนี้มาจาก ทุ่งหลวง ลงไปทางแยกช้างแทงนะครับ ไปดูในร้านกัน ตรงนี้มีที่โต๊ะนั่งสวยๆ นี่คุณอ้น ผู้ ปรุง <laughs> เครื่องดื่มนะฮะ แล้วก็น้ำต่างๆ ตรงนี้ก็มีขนมปังปิ้งนะครับ นี่ครับขนมปังปิ้ง นี่ก็เมนูนะ เนยน้ำตาล30ขนมปังช็อกโกแลตนะ ขนมปังปิ้งหน้าต่างๆเนี่ยคุณอ้นก็กำลัง ทำอยู่นะครับ นี่คุณอ้นครับสวัสดีครับคุณอ้นครับ
ค่ะ
คุณอ้นมีอะไรแนะนำหน่อยไหม
บิงซูค่ะบิงซูขนมปังปิ้งค่ะ
บิงซู ครับขอบคุณครับ ที่นี่นะอยู่ที่ ตรงนี้เขตห้วยทรายเหนือไหม
ใช่ค่ะก็ใส่
อยู่ห้วยทรายเหนือนะ ชะอำเพชรบุรี นี่ข้างหลังก็มีที่นั่งนะผู้ชม มีโต๊ะนั่งนะเล็กๆน่ารักดี โอเคสะดวกแวะผ่านมาแถวนี้ มาแวะ ดื่มเครื่องดื่มเย็นๆพร้อมกับน้ำแข็งใส ขนมปังปิ้งที่นี่นะครับร้านคุณอ้นนะห้วยทรายเหนือชะอำเพชรบุรีสวัสดีครับ
I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can. I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can.